วัสดีครับผมปาฏิหาริย์ ภ.หลักบุญครับผม
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
ซ้อมเกือบสองอาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ไหนครับไฟต์นี้
ทีเด็ดเก้าเก้าครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมบ้างที่นั่น
มีพี่ราชศักดิ์มีเพื่อนๆในค่ายครับ
อืมช่วยๆกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้ว
ครับผม อายุยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบสองครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
ประมาณหกสิบครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
แล้ววันนี้เราเจอกับซ้ายมงคล
ครับผม
ไม่เคยเจอกันเลย เป็นไฟต์แรก
ไม่ครับ ครับผม
ได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาปะ
ก็ได้ดูครับ
เขาเป็นมวยสไตล์อะไรอ่ะ
มวยฝีมือชอบเตะซ้ายครับ
อืมแล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็เดิน บังซ้ายจับในครับ
อืมก็ตามสไตล์เราเลยนะ
ครับผม
ยังเปิดโควิดมานี่เราต่อยไปแล้วไฟต์หนึ่ง
ครับผม
วันนั้นต่อยที่นี่ใช่ไหมเจอกับ
ครับผม แบบยอดเพชร
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนนครับ
ชนะคะแนนมาเนาะวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบสี่เท่านี้
ก็เวทนี้เลย
ครับผม
แล้ว วันนั้นชนะเสร็จปุ๊บก็เข้าซ้อมต่อเลยทันทีเลยป่ะ
ใช่ครับ
พักวันสองวันเข้าซ้อมเลย
ครับผม
ก็คือแบบรายการเพิ่มเริ่มเลยเนาะ
ครับผม
ก็ดีหน่อย
ครับ
ได้ขยับแล้วหนึ่งไฟต์อย่างไฟต์นี้ร่างกายเราคิดว่าเป็นไงบ้าง
ก็ดีกว่าไฟต์ก่อนนะครับ
ดีกว่าไฟต์ก่อนเนาะกี่เปอร์เซ็นต์
ครับผม ประมาณแปดสิบเก้าสิบครับเพราะว่าซ้อมไม่เต็มที่ครับ
อืม อืมได้เต็มที่แล้วตอนนี้ก็คือร่างกาย
ครับผม
firm เลย
ครับผม
ไม่มีบาดเจ็บอะไรแน่นอน
ไม่ครับ
คือพร้อมต่อยเต็มที่
ครับผม
เราต่อยมวยมารวมๆไม่ได้กี่ไฟต์แล้วครับประมาณที่ต่อยมา
ประมาณเจ็ดสิบครับ
เจ็ดสิบกว่าไฟต์เราเป็นคนจังหวัดอะไรครับ
จังหวัดอุบลครับ
เอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราวันนี้นะ
ก็ช่วยเป็นกำลังใจผมหน่อยครับผมจะทำให้เต็มที่ครับ
ครับขอบใจมากน้องชาย